สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับสุนัขสายพันธุ์สายหล่อ มีความโดดเด่นด้วยดวงตาสีฟ้าอันเฉียบคม เป็นเอกลักษณ์ที่มีนิสัยอันสุขุม เป็นมิตรกับทุกคน และมีความตื่นตัวสูง ทำให้เป็นที่นิยมในบ้านเราอย่างแพร่หลายครับ แต่เมื่อได้สัมผัสและเลี้ยงน้องแล้ว ทำไมหลายๆคนถึงลงความเห็นว่าไซบีเรียน ฮัสกี้เป็นหมาติ๊งต๊องล่ะครับ ก่อนจะไปทำความรู้จักกับไซบีเรียน ฮัสกี้ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โดยข้อมูลที่เรานำมาอ้างอิงเป็นหลัก นำมาจากมาตรฐานสายพันธุ์ไซบีเรียน ฮัสกี้ ของสมาคมสุนัขโลก FCI ที่ประเทศไทยเป็นสมาชิกนะครับ ไซบีเรียน ฮัสกี้
เป็นสุนัขที่จัดอยู่ในกลุ่มที่ 5 สปิตซ์ และสายพันธุ์ดั้งเดิม
เป็นสายพันธุ์หนึ่งที่มีความเก่าแก่ที่สุดในโลก ไซบีเรียน ฮัสกี้ เป็นสุนัขขนาดกลางที่มีการเคลื่อนไหวอิสระ ลักษณะการเดิน ก้าวขา ดูเบาและนิ่มนวล แต่ก็มีพลังความทนทาน ทำให้ไซบีเรียน ฮัสกี้เหมาะที่จะเป็นสุนัขใช้งานลากเลื่อนเป็นอย่างดี ไซบีเรียน ฮัสกี้ เป็นสุนัขสายพันธุ์หนึ่งที่มีความเก่าแก่ที่สุดในโลก โดยต้นกำเนิดของสุนัขพันธุ์นี้นั้นยังเป็นปริศนา คาดว่าไซบีเรียน ฮัสกี้ น่าจะมีส่วนผสมของหลายๆพันธุ์มารวมกัน มีถิ่นกำเนิดจากทางตะวันออกเฉียงเหนือของไซบีเรีย อยู่ในรัสเซีย ชนเผ่าที่เริ่มแรกที่ได้นำมาใช้ประโยชน์คือ เผ่าชุกชิ เป็นสุนัขที่มีความสำคัญในการดำรงชีพ และวัฒนธรรมของคนแถบนั้น มีการอาศัยซึ่งกันและกันมาตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ไซบีเรียน เป็นสุนัขที่มีความอดทนต่อสภาพอากาศที่หนาวจัด เป็นสุนัขที่กินอาหารน้อย เพื่อให้อยู่รอดได้ง่าย เป็นสุนัขที่ไว้ลากเลื่อน เพื่อการเดินทาง และเพื่อขนส่งสินค้าต่างๆ ซึ่งมีการเล่ากันว่า ช่วงหนึ่งของชนเผ่าที่อาศัยอยู่ในไซบีเรีย ได้ถูกกองทัพจากสหภาพโซเวียต ขับไล่ชนเผ่าที่อยู่บริเวณนี้ไปจนหมด แต่ด้วยกองกำลังในขณะนั้น ไม่สามารถที่จะสู้ชนเผ่าพื้นเมืองในพื้นที่นี้ได้ เนื่องจากบริเวณดังกล่าว มีความหนาวมาก เต็มไปด้วยหิมะ การเคลื่อนไหวด้วยการเดินนั้นลำบากมาก แต่ทางชนเผ่าได้ใช้ไซบีเรียนในการทำเป็นรถอาวุธชนิดหนึ่ง เนื่องจากความเร็วของลากเลื่อนที่ใช้ต่อสู้ทำให้ได้รับชัยชนะ เนื่องจากความไวและความอดทนในการวิ่งที่ยอดเยี่ยมนั่นเองครับ ด้านโครงสร้างและรูปร่าง ไซบีเรียน ฮัสกี้ เป็นสุนัขใช้งานขนาดกลาง มีการเคลื่อนไหวที่ดูสง่างาม รวดเร็ว นิ่มนวล กระทัดรัด และขนอันสวยงาม หูตั้งตรง และหางเป็นแปรง ลักษณะช่วงตัวมีความ balance บอกได้ถึงของพลัง ความเร็ว ความอดทน โดยตัวผู้มีส่วนสูงอยู่ที่ 53-60 เซนติเมตร ตัวเมีย 50-56 เซนติเมตร ส่วนเรื่องน้ำหนักนะครับ มีความสมส่วนกับความสูง ตัวผู้ 20-28 กิโลกรัม และตัวเมีย 15-23 กิโลกรัมครับ ลักษณะขนมี 2 ชั้น ความยาวปานกลาง ขนชั้นในนุ่ม ขนชั้นนอกหยาบ ไซบีเรียน ฮัสกี้ มีเฉดสีตั้งแต่สีอ่อนถึงสีเข้มครับ ด้านนิสัยและอารมณ์ ในการที่จะวัดมาตรฐานของสายพันธุ์ด้านนิสัยและอารมณ์นั้น ต้องดูตอนที่ไซบีเรียน ฮัสกี้เป็นสุนัขที่โตแล้ว ไซบีเรียน ฮัสกี้เป็นสุนัขที่มีความสุขุม สุภาพ นิสัยเป็นมิตร ไม่มีลักษณะความเป็นสุนัขอารักขา หมาเฝ้าบ้าน ไม่มีความสงสัยผู้คนแปลกหน้า หรือก้าวร้าวต่อสุนัขตัวอื่นๆ พร้อมที่จะให้การต้อนรับกับทุกคนที่เข้ามาทำความรู้จัก ผ่านมาทักทาย แม้ว่าจะไม่เคยเห็นหน้าหรือพบกันเป็นครั้งแรก ไซบีเรียนก็พร้อมที่จะเล่นด้วยอย่างสนุกสนาน เล่นได้อย่างไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย เล่นได้ทั้งวัน แม้ว่าสุนัขตัวอื่นๆ จะหมดแรงแล้ว แต่ด้วยความเป็นสุนัขที่มีพลัง ความอดทนสูง นิสัยความเป็นมิตร แบบนี้นี่เองครับ ที่ทำให้หลายๆคนมองว่าไซบีเรียนเป็นสุนัขที่ติ๊งต๊องครับ แต่จริงๆแล้ว สุนัข siberian husky เป็นสุนัขที่ใช้งานที่ยอดเยี่ยม ด้วยความที่เป็นมิตร มีพลังงานสูง และทนทานมาก อีกทั้งยังมีความฉลาดและไว้วางใจได้ในการทำงานครับ การฝึกฝน ไซบีเรียน ฮัสกี้ เป็นสุนัขที่ฉลาดและเรียนรู้ไว เป็นคุณสมบัติของสุนัขใช้งานที่ฝึกได้ง่าย อย่างไรก็ตาม ด้วยความที่เป็นสุนัขที่มีพลังงานสูง ผู้ฝึกต้องใช้วิธีที่เหมาะสมในการใช้สายจูงเพื่อควบคุม ผู้ฝึกสุนัขมือใหม่ หรือผู้ฝึกที่ไม่มีความเชี่ยวชาญ ที่ใช้การฝึกที่ไม่เหมาะสม อาจทำให้ควบคุมได้ยากครับ ซึ่งตรงนี้ที่บางคนอาจจะคิดว่าฝึกได้ยาก เพราะดื้อ แต่จริงๆแล้ว ไซบีเรียนเป็นสุนัขที่สนุกกับการฝึกมากครับ แบบฝึกหัดที่มีความจำเป็นอย่างมาก ที่จะต้องฝึกให้ไซบีเรียน ฮัสกี้ตั้งแต่ยังเด็ก คือ recall ครับ เนื่องจากไซบีเรียน ฮัสกี้มีนิสัยที่ตื่นตัวและว่องไว ชอบออกสังคม ทำให้ไซบีเรียน ฮัสกี้แอบหนีไปเที่ยวเล่นนอกบ้านได้บ่อยๆครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจการฝึก recall ไปคลิกลิงก์ที่อยู่ด้านบนได้เลยครับ ไซบีเรียน ฮัสกี้ ต้องการการออกกำลังกายอย่างมากครับ การออกกำลังกายที่ไม่เพียงพอจะทำให้กลายเป็นสุนัขที่มีพฤติกรรมอาละวาด ทำลายล้างข้าวของได้ ไซบีเรียน ฮัสกี้ จึงเหมาะกับคนที่ชอบทำกิจกรรม และมีเวลาพาให้น้องๆเดินเที่ยวเล่นข้างนอกนะครับ ถ้าชอบคลิปเราอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ